5 ลักษณะของเพื่อนที่ดีที่คุณควรมีไว้ในชีวิตครับ คนหลายๆ คนจะมีความเข้าใจว่าเพื่อนของคุณก็คือค่าเฉลี่ยของชีวิตคุณ วันนี้เพื่อนที่คุณสนิท มีชีวิตแบบไหน มีความคิดแบบไหน มีนิสัยใจคอแบบไหน มี mindset แบบไหน คุณก็จะเป็นไปตามเพื่อนของคุณครับ ดังนั้นวันนี้ลองมาเช็คดูนะครับว่าเพื่อนของคุณมี 5 ลักษณะนี้อยู่หรือเปล่า ถ้ามี 5 ลักษณะนี้นะครับ ขอนำเสนอว่าให้คุณจงเก็บรักษาเพื่อนคนนี้ไว้ให้ดีที่สุด ลักษณะที่1ครับ เป็นคนที่ไม่ตัดสินใครนะครับ ขงเบ้งเคยกล่าวไว้นะครับว่า จงอย่าตัดสินใคร เพราะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์อย่างเขา คุณก็อาจจะทำอย่างเขาก็ได้ คนทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเสมอ คนที่ไม่ตัดสินคนอื่นเขาจะเข้าใจข้อนี้ครับ ลักษณะที่2ครับ ไม่เสพดราม่าหรือไม่อยากรู้ชีวิตของคนอื่นครับ เขาจะไม่สนใจชีวิตของคนอื่นจนมากเกินไป เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้องพัฒนาชีวิตตัวเองให้มีความสุข พัฒนาตัวเองให้มากที่สุด ถ้าเราไปเสพเรื่องของคนอื่นมากเกินไป เราจะไม่มีเวลาในการพัฒนาตัวเองครับ และลักษณะที่3คือ ไม่พูดถึงคนอื่นในเชิงลบหรือเชิงร้าย หรือพูดนินทาว่าร้ายคนอื่น วิธีการเช็คนะครับว่าเพื่อนของคุณเป็นคนที่ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นหรือเปล่าก็คือ เวลาที่เขาอยู่กับคุณ เขานินทาคนอื่นให้คุณฟังหรือเปล่า ถ้าเขานินทาคนอื่นให้คุณฟัง แน่นอนครับ เวลาที่คุณไม่ได้อยู่ณตรงนี้ คุณก็จะเป็นคนที่ถูกนินทาว่าร้ายเช่นเดียวกัน ลักษณะที่4 คนที่เวลาที่คุณเนี่ยมีความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วเขายินดีกับคุณด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้ง คนประเภทนี้สมควรที่จะคบมากๆครับ เพราะเขาไม่เคยมีความอิจฉาริษยาหรือคิดร้ายกับคุณเลย และลักษณะที่5 ลักษณะสุดท้ายคือ เวลาที่คุณได้อยู่กับเพื่อนคนนี้ คุณมีความรู้สึกโล่ง รู้สึกสบาย รู้สึกมีพลังในชีวิต คนทั้ง5ลักษณะนี้นะครับ ถ้าคุณมีในชีวิตให้คุณจงรักษาไว้ให้ดี เพราะนั่นคือกัลยาณมิตรของคุณ เพื่อนที่ดีสำหรับชีวิตคุณครับ หนึ่งพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สวรรค์และพระผู้สร้างให้กับมนุษย์ทุกคนมานะครับ พลังอำนาจนั้นก็คือพลังอำนาจของการเลือกครับ วันนี้นะครับทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ ขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนเลือกครับ ความร่ำรวยหรือความยากจน คุณเท่านั้นครับที่เป็นคนเลือก ความสุขหรือความทุกข์ คุณเท่านั้นครับเป็นคนเลือก คุณจะมีชีวิตแบบร่ำรวยหรือยากจน คุณเท่านั้นครับเป็นคนเลือก ไม่ว่าคุณจะมีข้ออ้างอะไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณเลือกที่จะร่ำรวย คุณจะเอาชนะคนทุกคนที่บอกว่าคุณร่ำรวยไม่ได้ แต่ถ้าคุณนะครับบอกว่าคุณร่ำรวยไม่ได้ คุณจะเอาชนะคนทุกคนที่เขาบอกว่าคุณร่ำรวยได้ เพราะฉะนั้นให้คุณทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนเลือกครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ และขอให้ทุกคนเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง